อยู่บนปากแล้วล่ะ
หัวหักตัวนะ
เงินหักคอจะแม่น
อืม
ไปสัญญาณที่
โอ้ยให้ใหญ่ตีไปเอาให้อีกด้วยนะมันนะ
เอาเนาะ ประตูห้างมีลูกออกงากัน
นี่หนี
มันขากอง
เออ อืมหยิบแล้วนะ
กินเองนะก็เลยเอา
อืมอืมอืม
อืม
พอแล้วล้นแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไปได้มาคือมาอยู่ทางนี้
สวัสดีค่ะ
คือมาไกลแท้
มาประชุมอยู่ ไออำเภอนะ
อำเภอ
สุ่มถึงเขาต้องไป
ประชุมไหนพันสอง
พ่อแม่
โอ้กินเผ็ดแท้
อ๋อประชุมบ่ายสองใช่ใช่เรื่อง ป้องกันภัยเรื่อง ห้องขอพอกัน เห็นเขาโพสต์ค่ายบอกว่าของซีโหลร้อยเที่ยวมุมเมื่อวานนี้เลยเดลิเวอรี่
วันนี้ให้ข้าวโพดไข่โลละ50เดลิเวอรี่เหมือนกันเงาะเมืองเลย แต่เขาไม่บอกว่าได้ซอยโลแต่สีแดง
เอองามแต่ว่าอันเมื่อวานน่ะ
4 โลร้อยเที่ยวอุ้ม
<coughs> เมื่อวานก็เห็น
คือมาลงไว้
เขาบอกว่าทางบ้านสู้
บ่เออมันจุ๊บ
อืม
เขาบอกทางบ้านสู้
ปากนะ
อืมซุปออกก่อน
มันสู้เรากับป้า เขาบอกทาง แต่บ่สู้บ่เงาะเซี่ยวค่ะ
มันสู้บ้าน อืมอะไรก็บ่สู้นี่บ่
เลยค่ะตรงนั้นนะคะมาในบัวเช่นเหล็กนี้
อย่างชนะข้องจันนะบ่
ฮะ
ชนะข้องจันนะบ่จันที่ระยองเงาะนะ
ตอนใดมันชนกันนะ
ไม่มันเขาพูดถึง ความอร่อยความนั้นนะข้อเหมือนกัน
ความอร่อยของเราอยู่แล้วอ๋อเดี๋ยวหนึ่งแต่อีบอกว่าคนจะข้อดีแต่
มาละ
อืมเด็กบอกว่าต้องจะข้องดีนะ
ไปแล้ว มันบอก
เป็นเต็มบ่
แม่นบ่
จับหนึ่งกันต้อง
แม่นบ่แต้มบ่แต้มแต้มแต้มมา แต่บอกเรียกกันคือข้าวเถอะ หาดกันอยู่ทางล่างนี้นะทางหน้าเนี่ย
อืม อืม
หาดคอ
เต็มโตเต็มดง เสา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 ใช่ป่ะ
อืม
พิเศษเลือดเด้แต่พอแม่น้องค่ะสั่งพิเศษเลย
เลือดร้านนี้ห้อม
คือได้เงินไล่แล้วเนาะผู้ใหญ่
อืม
คือได้เงินไล่แล้วเนาะจักอันนี้นะ แต่
บิวบิว
ชัดๆเลย
อืม
อะไร
ครับครับจะครับ
นะครับ อะไรนะครับ ครับ ค่ะครับ
ก็ฉันคนแรกมันก็เพิ่มนะ
อืม
แซ่บจริง
แต่ว่ามีแซ่บป่ะมันพิเศษเลือดละจ้ะ
มาอยู่อันทีนี้ต้องใส่บะพงก๋วยเตี๋ยวไก่อะเวลาอีกขึ้นรถให้หน่อยไฟยังเสื้ออยู่ก็เลย
เข้าห้องน้ำหมา
พากันไปเอาเสื้อกับกระเป๋า ที่เที่ยวว่าเอาไปพูดทำไมบ้าง
เอาเสื้ออะไร
เอาอย่าล่าอยู่ข้างหน้า
ยาล่าไง
อืม
รู้สึกว่าผมว่าไปเที่ยว
กับทุ่งไปซื้อน้ำไม่บ้างพอดีไม่เป็นแค่ซื้อเสียมกับ
คุณลงมือแต๊ก
ซื้อ
เสียวไป
เมื่อวานนี้แต่นี่ไปคุณหมาห้องนึงเต็มที่
นี่มันของพ่อบ้านเฮาเด้เนาะ
ไปโหเอาอ่อนอ่อน เรื่องแต่ห้ามซื้อหรอกบอกให้หรอกมาให้มันต้มมือเก่ง
แม่นวันนี้ไปซื้อของพ่อเอา
ถ้ากระหินบ่มักบ่ค่ายดีอ่ะ
ไม่ยืมมาหลับไหม
หยิบเอามือใครมือมัน
อืม
ไม่นึงนะคะ เขาแล้ว
แต่นี่ไปคุณอย่าโอนจังน้องแง่ไง ไม่นึง
วันนี้นางอำเภอเราว่าเธอเราอยากเงินสดมา 5
แค่เอาพวกนี้จำปาดาไปให้ เอ้ยเห็นอย่างนี้มีแต่พวกย่างกินมาให้
น่าจะบ่ว่าดู
ตาย
ปกติเราอีตออี10 นาที
ปกติมันเที่ยง15เที่ยง10 15 20
เราให้โอกาสเราเราก็ผัดตรงใหม่ให้เราแล้ว
กำนันเอ๊เอ๊ลุกขึ้นถือหรือเปล่า
ผัดเบาๆปิดแล้ว
เมื่อวานนี้ก็ยังว่ามาประชุมข้างหน้าสวนแห่งกันนะ เรามามัน10 โมง ประชุม9 โมงครึ่งมากันเนาะ
อืม
มาสัก10 โมง
นี่ไงอำเภอป่ะงานอำเภอป่ะ
เล็บมัน
10 โมงพอ เราเลทไปอีกเที่ยง15
อืม
เดี๋ยวมาทานเราเนาะ
นี่เอาไปดินสไลด์เนาะ
ห้องห้องแต่5 โมงครึ่ง
เราไม่เว้ากำนันก็ยังว่าอันไปกินข้าวกับผู้ว่าผู้ว่าบ่ได้เว้าสักที เราเว้า
มึงนั่นนะมึงไหนมึงนั่น
น่าจะมื้อนั้นใช่ไหม ไอ้มื้อนั้นร้อง
หลงหลงผู้บ้าหลง
แต่มีอีกมื้อนึงเขาไปกินผู้ว่า
เออโกนหันวะ แต่มึงนั่นให้หลง
เราเว้าอยู่ผู้เดียว
นั่งคิดถึง
เอาอีกเดียวเห็นภาพมาเอาภาพมาเดียว
ตกใจเบิดนึกว่าอย่าพามาเฮ็ด
ให้พาไปรับนั้นบ่
เออ ที่มีภาพ
เราไปเห็นผู้ใหญ่ก็